มหาทุกขขันธสูตร ปัญหาเรื่องกาม รูปและเวทนา ขณะที่พระพุทธองค์ประทับอยู่ณวัดเชตวัน เช้าวันหนึ่ง ภิกษุหลายรูปพากันเดินเพื่อไปบิณฑบาตในกรุงสาวัตถี เห็นว่ายังเช้าอยู่ จึงชวนกันแวะที่อารามของพวกปริพาชก เพื่อสนทนาแลกเปลี่ยนความรู้กัน เมื่อเริ่มการสนทนา พวกปริพาชกตั้งคำถามว่า เรื่องกำหนดรู้กาม เรื่องกำหนดรู้รูป เรื่องกำหนดรู้เวทนา พระสมณโคดมสอนได้ พวกเราก็สอนได้ แล้วมีอะไรพิเศษกว่ากัน อะไรคือผลที่มุ่งหมายหรือทำให้เกิดความแตกต่างกัน พวกภิกษุเมื่อได้ฟังคำสอนนั้น ก็ไม่แสดงอาการเห็นด้วยหรือเห็นแย้ง ได้ลุกจาก